สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ heallamee Channel ค่ะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์แบบตะวันตกกับอาจารย์มีมี่นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์หรือว่าผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมจนถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม คุณถือเป็นชาวสิงห์ตามโหราศาสตร์แบบตะวันตกนะคะ เอาล่ะก็เป็นคลิปประจำเดือนธันวาคมนะ เดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม ถือว่าส่งท้ายปีเก่านะคะ เพื่อจะต้อนรับปีใหม่นะ ลองมาดูกันค่ะว่าพลังงานของดวงดาวที่โคจรอยู่ในระบบสุริยะนะคะ จะส่งผลอะไรกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องการงานการเงินความรักครอบครัวสุขภาพและก็ใดๆก็ตามนะ มาดูกันเลยค่ะ ชาวสิงห์นะอาจารย์เริ่มต้นนี่คือสัญลักษณ์ของราศีสิงห์นะคะ อ่าโอเคมาเริ่มที่เรื่องการเงินก่อนดีกว่านะ เรือนที่สองคือเรือนการเงินของชาวราศีสิงห์เดี๋ยวนะอาจารย์จะบังอยู่กราฟหนึ่งกราฟกราฟฝั่งนี้ค่ะก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นต้นเดือนแล้วก็อันนี้คือปลายเดือนแต่มันคือพลังงานเหมือนกันนะแต่อาจารย์ อาจารย์เขียนสองฝั่งเลยแล้วกันจะได้ไม่สับสนนะคะแต่ว่าอันนี้ฝั่งนี้อาจารย์จะบังอยู่นะแต่ไม่เป็นไรนะเอาเป็นว่าสำหรับคนอาจารย์จะพยายามสรุปให้เข้าใจได้ง่ายนะทีละเรื่องจะได้จะได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะไทม์ไลน์ช่วงเวลาการเกิดขึ้นสำคัญมากๆในเดือนส่งท้ายปีเก่าปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะเรือนการเงินคือเรือนที่สองอยู่ในราศีกันดาวประจำราศีกันดาวประจำเรือนการเงินของชาวสิงห์เนี่ยก็คือเอ่อเป็นดาวพุธเนาะทีนี้เจ้าดาวพุธเนี่ยจะโคจรถอยหลังหรือว่า retrograde ในวันที่ สิบสาม ถึง สิบสาม ธันวาจนถึง สอง มกรานะคะ สิบสาม December จนถึงสอง January ประมาณ สิบเก้า วัน ช่วง สิบเก้า วันนี้มันจะส่งผลอะไร เวลาดาวพุธเป็นดาวประจำเรือนการเงินโคจรถอยหลังแสดงว่าในเรื่องราวการเงินก็อาจจะมีความเพี้ยนผิดพลาดระวังเรื่องการทำธุรกรรมทางการเงินนะคะเอกสารทางการเงินหรือการเซ็นสัญญาเอกสารทางการเงินต้องระวังเรื่องราวใดๆก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังเข้าไปหน่อยนึงนะในช่วง สิบสาม December จนถึง สอง January นะคะ ทีนี้เนี่ยในเรือนการเงินเรือนที่สองจริงๆแล้วไม่ได้ส่งผลด้วยตัวของเรือนจะเห็นว่าไม่มีดาวเข้าไปสถิตในเรือนราศีกันตรงนี้นะคะไม่ได้มีดวงดาวเข้าไปสถิตสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันจะไม่ส่งผลกับกับในเรือนการเงินคือเรือนที่สองโดยตรงทีนี้ถ้าเป็นนี่เรือนที่สองแล้วถ้าเป็นเรือนที่แปดล่ะในราศีมีน ดาวประจำเรือนที่แปดคือเป็นเรือนการเงินที่เกี่ยวข้องกับชาวบ้านเรือนที่สองคือเรือนการเงินที่เป็นเงินสดหรือแคชนะคะส่วนบุคคลส่วนเรือนที่แปดคือเรือนการเงินที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่นและชาวบ้านดาวที่ไปสถิตอยู่คือดาวเนปจูนคุณจะเห็นว่าดาวเนปจูนเป็นดาวประจำราศีมีนด้วยแล้วเนปจูนเดือนนี้ส่งปัญหาเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมค่ะเนปจูนทำมุม square กับดาวอังคารตั้งแต่วันที่สิบแปดนะเดี๋ยวนะตั้งแต่วันที่สิบห้า สิบห้า December สิบห้า ธันวาจนถึง สิบ มกราคมเนปจูนดวงนี้จะทำมุม square เนี่ยเส้นสีแดงนี้นะคะเรียกว่ามุม square กับดาวอังคารจะส่งผลในลักษณะพลังงานของการโดนหลอกจริงๆอ่ะถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพคือมันทำให้เรากายใจต่ำพลังงานเราต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะหรือมันโดนหลอกได้ง่ายอ่ะมันทำให้เกิดความคลุมเครือความสงสัยความคลุมเครือความไม่ชัดเจนใดๆมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายมากกับพลังงานในตัวของเราเองนะคะแล้วแล้วยิ่งเจ้าดาวอังคารดวงนี้ก็กุมกับดาวพุธตลอดทั้งเดือนดาวพุธเป็นดาวประจำการเงินถูกไหมเมื่อกี้ที่อาจารย์บอก ดูนะเจ้าดาวพุธดวงนี้นะเป็นดาวประจำการเงินเรือนการเงินคือเรือนสองดาวอังคารก็ไปกุมกับดาวพุธอีกดาวอังคารเป็นดาวธาตุไฟก็เป็นดาวธาตุไฟเหมือนกับราศีสิงห์นะฮะดาวอังคารดาวพุธกุมกันตลอดทั้งเดือนเลยอ่ะมันส่งผลในลักษณะของเขาเรียกว่าความความ พูดผิดนะคะดาวดาวพุธกับดาวเนปจูนทำมุม square กันทั้งเดือนเนาะอังคารกับพุธก็กุมกันไหมเดี๋ยวนะคะ กุมกันสี่ถ้าตามอันนี้กุมกันแต่ว่าไม่ได้ส่งผลชัดเจนสักเท่าไหร่แต่จะไปส่งผลชัดในลักษณะของนี่ อังคารกับพุธกุมกันก็ส่งผลในลักษณะของพลังงานที่เรียกว่า ใจร้อนหรือตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นปุบปับฉับพลันหุนหันพลันแล่นอะไรประเภทนี้มากกว่าอาจารย์มองว่านะถ้าจะเกิดพลังงานในเรื่องของการการหุนหันพลันแล่นก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะฉะนั้นความคลุมเครือทางด้านการเงินต้องเพิ่มความระมัดระวัง อ๋อกุมกันสี่ ยี่สิบห้าองศายี่สิบสามองศาตัวเล็กมากอาจารย์มองไม่เห็นนะคะ อ่ะโอเคทีนี้ต่อค่ะในเรือนของการเงินพอเป็นเรือนที่แปดดาวเนปจูนก็ส่งผลกับดาวอังคารเหมือนที่บอกว่าระวังการโดนหลอกด้านการเงินทีนี้ดาวศุกร์เป็นดาวการเงินเองดวงนี้ ดาวศุกร์เป็นดาวการเงินเองโคจรในเรือนที่สี่ก็ไม่ได้ส่งผลกับการเงินของตัวเราดาวเงินสดนะนะคะอังคารอังคารย้อนกลับมาอังคารหนึ่งอังคารอยู่ในเรือนที่ห้าราศีธนูไม่ควรเสี่ยง ไม่ควรเสี่ยงทางการเงินไม่ควรกล้าได้กล้าเสี่ยงทางการเงินมากเกินไปหรือว่าการพนันการแข่งขันหรืออะไรที่มันต้องใช้เงินเป็นการเดิมพันน่ะอาจารย์มองว่าชาวราศีสิงห์ไม่ต้องอย่าอย่าเสี่ยงมากเกินไปแล้วสิงห์อ่ะเจ้าป่าสิงห์เป็นราศีเป็นราชสีห์เป็นเจ้าป่าใจใหญ่ใจกว้างคือสายเปย์อะไรแบบนี้อีกเนาะแล้วด้วยพลังงานของดวงดาวมันทำให้เราฟุ่มเฟือยมากๆมันสปอยอ่ะดูสิดาวศุกร์ดาวการเงินอ่ะดูตรงนี้ดีกว่าดาวศุกร์ดาวการเงินเนี่ยในช่วงต้นเดือนเขาจะเล็งเขาจะเล็งกับดาวพฤหัส ซึ่งอยู่ในเรือนการงานมันส่งผลต่อการสปอยส่งผลต่อการฟุ่มเฟือยใดๆได้ด้วยแล้วยิ่งเป็นความเป็นสิงห์เนี่ยมันยิ่งเสี่ยงต่อความฟุ่มเฟือยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังความฟุ่มเฟือยทางการเงินนิดนึงนะฮะ โอเค อืมต่อไปถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคะการงานเวลาดูการดูการงานจะดูเดือนที่สิบเนาะเรือนชะตาเรือนที่สิบเรื่องการงานคืออันนี้เนี่ยในราศีพฤษภ นะคะคือเรือนการงานของคุณจริงๆแล้วชาวราศีสิงห์เนี่ยดาวพฤหัสเข้าเรือนการงานของคุณตลอดนะฮะปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็จะอยู่จนถึง ประมาณพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ละคนด้วยนะคะบางคนก็ยังไม่เข้าถ้าคนที่เกิดราศีสิงห์ตอนปลายตั้งแต่ยี่สิบองศาของราศีสิงห์เป็นต้นไปดาวพฤหัสก็ ตอนนี้โคจรถอยหลังอยู่ก็ยังไปไม่ถึงนะตรงนั้นนะคะแต่ทีนี้ในเรือนการงานในภาพรวมบ่งบอกถึงดีต่อการงานในลักษณะของเชิงการขยายการปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นการเปลี่ยนตำแหน่งจริงๆพลังงานตรงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เดือนธันวาคมมันเกิดขึ้นได้ตลอดตั้งแต่เดือนพฤษภาที่ผ่านมาจนถึงพฤษภาปี สองพันยี่สิบสี่ ยังคงส่งผลตรงนี้อยู่เนาะทีนี้อย่างที่อาจารย์บอกว่าดาวศุกร์มันทำมุม square กับดาวพฤหัสและยูเรนัสในด้านการงานก็ square ดาวศุกร์อีกมันเหมือนคนเบื่อเรื่องงานอะ มันเหมือนความกดดันอยากแหกกรอบอยากแหกคอกอยากที่จะแบบแหกจากกรอบกฎเกณฑ์ของการงานใดๆนะหลายคนจะมี energy มีพลังงานตรงนี้เกิดขึ้นนะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ย เจ้าดาวพลูโตเจ้าดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนการงานเนี่ยเขาทำมุม square อันนี้นะคือเส้นสีแดงนี่นะกับดาวพลูโตพลูโตเป็นดาวแห่งแห่งเขาเรียกว่าอำนาจอำนาจผู้มีอำนาจอิทธิพลพฤหัสเป็นดาวกฎหมายด้วยการงานใดๆของคุณเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการเข้าไปเกี่ยวพันกับผู้บังคับบังคับใช้กฎหมายผู้มีอำนาจหรือคุณมีเกณฑ์จะขัดแย้งกับผู้มีอิทธิพลมีอำนาจในหน้าที่การงานของคุณอันนี้ต้องเพิ่มความระวังเข้าไปนิดนึงนะอาจารย์มองอ่ะในเรื่องการงานของชาวราศีสิงห์แล้วสิงห์นึกออกปะ ฉันไม่ยอมอยู่ละ ฉันไม่ยอมอยู่แล้วฉันสู้ตายอยู่แล้วก็ระวังการไปมีปัญหาไปขัดแข้งขัดขาใครอะไรอย่างเงี้ยเนาะโดยเฉพาะถ้าในเรื่องการงานนั้นมันเนื้อหาของงานนะมันเกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมาย หรือกฎหมายอะไรสัก something นะต้องระมัดระวังคำว่าผู้บังคับใช้กฎหมายของอาจารย์หมายถึงทหารตำรวจได้ด้วยนะคะหรือนิตินิติกรนิติบัญญัติตุลาการศาลอะไรต่างๆถ้ามีคดีความอยู่แล้วเนี่ยยิ่งอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเข้าไปหน่อยสิ่งที่มีคดีความหรือมีเรื่องของเหตุคดีอยู่แล้วต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะช่วงเดือนธันวาคมซึ่งอาจารย์มองว่าหลายๆคนเดี๋ยวนะมันจะเป็นราศีสิงห์กับราศีธนูอะราศีสิงห์ราศีธนูหลายๆคนถ้ามีเรื่องคดีเรื่องต่างๆนะอาจารย์มองว่าในช่วงเดือนธันวาคมอะ ถ้าไปขึ้นลงขึ้นศาลใดๆเนี่ยมันก็อาจจะต้องเพิ่มความมีสตินะมีสติระมัดระวังนิดนึง ในเรือนที่สิบในเรือนที่สิบเนี่ยนอกจากว่ามันจะเกิดดาวพฤหัสจะไปอยู่แล้วคุณสังเกตมามันจะมี แอล อี ที่อาจารย์เขียนไว้มันคือ Lunar Eclipse Lunar Eclipse มันหมายถึงจันทรุปราคาหรือจันทคาตนะคะจริงๆมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าตุลาแต่อิทธิพลของมันจะอยู่กับเราสี่เดือนหกเดือนเพราะฉะนั้น Eclipse Lunar Eclipse หรือจันทคาตจันทรุปราคาครั้งนี้มันเกิดขึ้นในเรือนที่เรือนห้าองศาราศีพฤษภมันส่งผลต่อชาวราศีสิงห์ได้สองเรื่องบางคนเนี่ยจะเกิดการเรียกว่าปิดจบเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศปิดการเรียนได้บางคนเจอปัญหาการต่างประเทศรอวีซ่ารอ citizen รอ green card ก็จะเจอความสำเร็จก็จะเจอการปิดจบปิดดีลได้การรู้ว่าตัวเองต้องไปยังไงการเรียนต่อถึงดีลที่เรียกว่าผลออกมาว่าได้เรียนนะไปต่อกับประเทศไหนนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเกิดพลังงานแบบนั้นขึ้น เดี๋ยวมืดมืดไปไหมคะฝนตกที่บ้านอาจารย์ไม่มืดเนาะ อืมอ่ะ ทีนี้เจ้าเจ้าอีกเรื่องหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นที่ที่พลังงานเกิดจากอ่า eclipse หรือ lunar eclipse อันนี้ก็หมายถึงว่าหลายคนจะเปลี่ยนแปลงด้านการงานออกจากอาชีพเก่านะคะออกจากอาชีพเก่าหันหลังให้อาชีพเก่านะคะโดยอาชีพใหม่อาจจะเป็นหน้ามือหลังมือไปเลยก็ได้เป็นสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนแล้วส่งผลดีต่ออาชีพการงานของคุณก็เป็นไปได้นะก็คือแสดงว่าชาวราศีสิงห์หลายคนมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงด้านการงานนั่นเองนะคะการออกจากงานบริษัทเก่าไปเลยนะแล้วก็เปลี่ยนไปสู่บริษัทใหม่อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ว่าดีแต่ทีเนี้ยถ้าจะรอพลังของความหนักแน่นให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะทำอะไรก็ตามนะคะชาวราศีสิงห์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามถ้าคุณจะต้องเปลี่ยนภายในเดือนธันวาคมอาจารย์ว่ารอตั้งแต่ยี่สิบสองธันวาดีเพราะว่าดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรคุณดูก่อนหน้านั้นอาทิตย์อยู่ในราศีธนูดีไหมหรอ อาจารย์ว่าการที่ดาวอาทิตย์เข้าราศีมังกรมันหนักแน่นกว่านะมันมั่นคงมันหนักแน่นนะนะคะโดยเฉพาะในลักษณะของพลังงานประจำเนาะงานประจำจะมีพลังมากๆในช่วงตั้งแต่ยี่สิบสองธันวาเป็นต้นไปนะคะ อ่าและอีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้อาจารย์พูดดาวพุธโคจรถอยหลังและเรื่องการเงินดาวพุธก็จะโคจรถอยหลังในเรือนการงานของคุณด้วยนะเรือนที่หกเพราะฉะนั้นคนทำงานประจำงานที่เป็นงานประจำงานรูทีนเป็นพนักงานประจำระวังเอกสารสูญหายผิดพลาดเสียหายหรือคุณต้องเสียเวลามาแก้มาแก้เอกสารอะเออมาแก้เรื่องเอกสารใดๆอะระมัดระวังใครที่มีข้อมูลใดๆที่ อ่าที่มันสุ่มเสี่ยงอาจารย์มองว่าคุณอาจจะต้อง สำรองข้อมูลนะคะสำรองข้อมูลหน่อยทีนี้ในพลังงานของเดี๋ยวนะการเงินการงานต่อไปความรักนะคะชาวราศีสิงห์ <coughs> เรือนความรักเวลาเราดูเราดูสองเรือนนะเรือนที่ห้า คือเรือนนี้เรือนที่ห้าเรือนความรักเรือนที่ห้าเป็นเรือนโรแมนต์คู่จร แล้วก็เรือนคู่จริง ก็คือเรือนที่เจ็ด แต่เรือนที่เจ็ดอาจารย์ว่าไม่ส่งผลเนาะยังไม่ใช่ช่วงเวลานะคะแต่ดาวดาวศุกร์กำลังจะเข้าเรือนที่ห้าเดือนหน้าแหละ ตั้งแต่วันที่สามสิบธันวาคมเป็นต้นไปเอามกราค่ะดาวศุกร์โคจรเข้าเรือนห้าคุณเจอคู่มีสิทธิ์เจอคู่จรมีสิทธิ์เจอความสัมพันธ์นะอาจจะเป็นเจอในลักษณะของงานปาร์ตี้งานสังสรรค์นะอิทธิพลนี้จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สามสิบธันวาคมนะคะเจองานสังสรรค์เจอคู่จรเจอในงานปาร์ตี้เจออะไรแบบเนี้ยซึ่งอาจารย์ก็มองว่าดีดีดีนะคะดาวศุกร์เข้า แล้วแล้วเจ้าดาวศุกร์ดวงนี้ก็ trine กับ <coughs> ทำมุม trine กับเนปจูน เนปจูนอยู่ในเรือนแปดดาวศุกร์ trine ทำมุมหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบองศากับเนปจูนเขาเรียกว่า Cinderella effect เนาะแต่มันจะส่งเอฟเฟกต์ถึงไหมอะศุกร์กับเนปจูน trine กันจนถึงสองมกรา ตั้งแต่สิบแปดธันวาจนถึงสองมกราแล้วดาวศุกร์โคจรเข้าในเรือนที่ห้า สามสิบธันวาคุณมีเวลาสามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สี่วันนะ <laughs> ถ้าจะเจอพลังงานที่เรียกว่า อ่าไงอะเป็น unconditional love เป็นความรักที่เหมือนกับว่าบริสุทธิ์เป็นความรักที่เหมือนเทพนิยายอ่ะมันดีมากมันเหมือนเจอเจ้าชายเจอเจ้าหญิงในฝันอะไรอย่างเงี้ยเนาะพลังงานที่จะอยู่ช่วงปีใหม่นะคะสามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สี่วันอาจารย์ขอให้เจอแล้วกันอ่ะ ต่อไปถ้าเรื่องครอบครัวล่ะดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่สี่ตอนนี้ก็ถือว่าดีอยู่แล้วพลังงานครอบครัวหลายคนชาวราศีสิงห์อาจจะไม่อยากไปปาร์ตี้ซะด้วยซ้ำอาจารย์มองว่านะปีใหม่นี้นะคุณอยากอยู่กับครอบครัว อยากอยู่กับเด็กๆนะอยู่กับที่บ้านอารมณ์จะอ่อนไหวเซนซิทีฟเป็นพิเศษอยากจะใช้ชีวิตกับคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ถือเป็นเรื่องดีนะคะ อ่ะเรื่องของสุขภาพล่ะ เรื่องของสุขภาพอาจารย์ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะไม่มีปัญหาอะไรที่มันเด่นชัดเข้ามานะคะ New Moon เดี๋ยวอาจารย์ย้อนกลับมาเรื่องของคู่นิดนึงเนี่ยในเรือนที่ห้า มันจะเกิดพระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่คือ New Moon New Moon คือการเริ่มต้นใหม่แล้วเกิดในเรือนห้าคือ Romance หลายคนไปเกี่ยวพันกับเด็กๆแล้วก็สามารถเจอคู่จรอ่าก็เหมือนที่อาจารย์บอกสามารถเจอคู่ได้นะคะ สามารถเจอคู่ได้แต่พลังงานจะชัดเจนมากจะอยู่ตั้งแต่สามสิบธันวาคมเป็นต้นไปอาจารย์เลยบอกว่าสามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สี่วันนั้นนะมันช่วงพลังงานที่แบบมันเกิด Cinderella Effect กับคุณด้วยในเรื่องคู่จรถ้าเจอในสี่วันนั้นคือเลิศ นะคะคือดีมากอ่ะ ทีนี้ full moon ล่ะ full moon ที่มันเกิดขึ้นพระจันทร์พระจันทร์เต็มดวง วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวามันเกิด full moon ขึ้นในเรือนที่สิบสองของคุณน่ะ มันหมายถึงการเห็นโลกภายในตัวเองชัดมากเอาเป็นว่าช่วงปีใหม่อาจารย์ว่าหลายคนปลงตกบ้างละลัคนาราศีสิงห์ อืมช่วงปีใหม่หลายคนปลงตกหลายคนสนุกสนานล่าเริงใช้ชีวิตสุดท้ายก็จะเห็นความจริงว่าอ่านเหมือนว่าปลงกับตัวเองสุดท้ายก็แค่นั้นความสนุกเดี๋ยวมันก็จบไปอะไรอย่างเงี้ยนะหลายคนจะได้ตื่นรู้ทางธรรมได้ด้วยล่ะหลังจากเกิดฟูลมูนครั้งเนี้ย อิทธิพลจะอยู่ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดธันวาเป็นต้นไปอ่ะถือว่าการเงินไม่เท่าไหร่โอเคการเงินไม่เท่าไหร่ไม่ควรเสี่ยงนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรไม่ควรอาจารย์ว่าอย่าเสี่ยงเกินไปอ่ะไม่ค่อยส่งผลที่ดีสักเท่าไหร่แล้วเกณฑ์การระวังการถูกหลอกทางการเงินต้องระวัง การงาน ก็ดีนะคะดาวพฤหัสอยู่ก็ดีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานมักจะเกิดขึ้นเสมอแต่ถ้าคนทำงานประจำใดๆถ้าจะให้พลังงาน energy จะดียิ่งกว่าจะต้องเริ่มหลังจากยี่สิบสองธันวาคมไปนะจะดีมากๆนะคะแล้วดาวพฤหัสจะโคจรเดินหน้าเรื่องการงานคุณวันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปไงเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าเออก็สานต่อไปถึงมกราน่าจะดีกว่าน่าจะดีกว่าด้วยความรักสามารถเจอคู่ได้นะคะอย่างที่บอกไปแล้วแต่เป็นคู่จรนะอาจจะไม่เป็นคู่จริงอาจจะจรเข้ามาเพื่อสานสัมพันธ์กันแล้วจะกลายเป็นคู่จริงหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคุณในอนาคตเช่นกันนะคะส่วนในเรื่องอื่นๆสุขภาพโอเคไม่มีปัญหาครอบครัวดีอยู่แล้วจนกระทั่งหลายคนอาจจะไม่อยากไปฉลองฉลองปีใหม่ที่ไหนเลยอยู่กับครอบครัวนะปาร์ตี้อยู่กับครอบครัวก็คือเป็นเรื่องดีนะโอเคชาวลัคนาราศีสิงห์จบไปแล้วนะคะอาจารย์ก็ขอให้โชคดีนะคะ Happy New Year ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะเข้ามานะขอให้มีความสุขสำเร็จทุกประการขอให้สิงห์มีสติมากๆในการใช้จ่ายเงินนะคะสายเปย์มากไปก็ไม่ไหวนะคะอาจต้องมีสติในการควบคุมการเงินนิดนึงเพราะเนปจูนก็ทำมุมกับดาวการเงินอยู่เนาะ spoil นะ spoil โอเคคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ